ภายในกล่องของตัวสินค้าตัวนี้นะครับ จะมี ถ่านขนาด เอ เอ มาให้ทั้งหมด สี่ ก้อนนะครับผม แล้วก็จะมีดอกกุญแจมาให้จำนวน สอง ดอกนะครับผม วิธีการใช้งานนะครับ เปิดตู้ออกมา จะมีตัวแผงถ่านนะครับผม เปิดฝาถ่านออกมา แล้วก็นำถ่าน ที่เราให้มานะครับ ใส่เข้าไปในตู้ ใส่ถ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการใช้งานของตัวตู้เซฟโรงแรมรุ่นนี้นะครับ สามารถใส่รหัสได้ตั้งแต่ สี่ถึงหก หลักนะครับ ยกตัวอย่าง แล้วก็กดยืนยันด้วยสี่เหลี่ยมนะครับ หนึ่งครั้ง ตัวตู้จะล็อกอัตโนมัติ เราลองกดรหัสที่ไม่ใช่รหัสที่เราตั้งไว้นะครับ เห็นไหมครับ จะขึ้น Error ก็ต้องใส่รหัสที่ถูกต้องนะครับ โอเค Open นะครับ ตู้ก็จะเปิดได้ ในกรณีที่ลูกค้าคนถัดไปมาใช้งานต่อนะครับ ตู้เปิดออกมาด้านนอกใช่ไหมครับ ลูกค้าคนถัดไปใช้งานเพียงปิดตู้ แล้วก็ตั้งรหัสใหม่ กดสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับ ตอนนี้รหัสตู้ก็จะเป็นรหัสใหม่แล้ว ลองเทสดูรหัสเก่านะครับ ของผู้ใช้เดิม จะขึ้น Error นะครับ ใช้งานไม่ได้ ต้องเป็นรหัสใหม่ ใช้งานได้ปกตินะครับ วิธีการใช้งานของ ดอกกุญแจนะครับ กรณีที่ลูกค้าลืมรหัสนะครับ แต่ถ้าลูกค้ามีกุญแจ master อยู่ในมือนะครับ เพียงเปิดตัวด้านล่างนะครับ ดันลงมา นำกุญแจที่ให้มาเสียบเข้าไปนะครับ บิดไปทางขวา ตู้ก็จะสามารถเปิดได้ปกตินะครับ เพียงลูกค้าใส่รหัสใหม่ ตั้งรหัสให้เรียบร้อย ก็จะใช้งานได้เป็นปกตินะครับผม
มั่นใจคุณภาพ มั่นใจชัวร์